สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้วันที่ สิบแปด สิงหานะครับก็ ช่วงเช้าผมไม่ได้เทรดเนาะนะครับผมจะเทรดช่วงบ่ายกับช่วงค่ำนะทีนี้ก็จะมาแชร์ เทคนิคนะครับในการเข้าเทรดโดยที่เราไม่ต้องดู Swing High Swing Low ของ เอ็ม หนึ่ง นาทีเนาะบางท่านอาจจะมองสับสนนะครับ Swing High Swing Low เพราะนั้นผมให้ใช้ High Low ของแท่ง เอ็ม ห้า นี่แหละเป็นแท่ง Price Action นี่แหละนะครับเป็นตัวกำหนดระดับที่เราจะเข้า Break out ใน เอ็ม หนึ่ง นาทีนะครับตัวอย่างเช่นว่าถ้าเกิดเจอแท่ง bullish candle ในรอบที่ผ่านมานะครับช่วง แท่งนี้นะหกนาฬิกาสิบห้านาทีหรือประมาณ สิบโมงสิบห้านาทีนะครับเจอ bullish candle ของ เอ็ม ห้า นาทีเนี่ยตี high ไว้นะครับก็คือตี high ของแท่งไว้แล้วมาดู เอ็ม หนึ่ง นาทีเพื่อรอนะครับรอนะรอแท่ง breakout นะครับก็จะมีแท่ง breakout คือแท่งนี้นะครับหนึ่งนาทีเนี่ยนะครับ breakout เสร็จปุ๊บ breakout high ของ เอ็ม ห้า price action เมื่อกี้นะนะครับแล้วก็ วางจุด stop loss ไว้ที่จุดต่ำสุดหรือว่า swing low ที่มีนัยนัยยะสำคัญเนี่ยนะครับคือแถวนี้ของ เอ็ม หนึ่ง นาทีนะครับเป้าหมายก็อยู่ที่ ที พี หนึ่งต่อสอง เท่าก็จบรอบเนาะนะครับอันนี้เป็นวิธีการเข้าเทรดโดยที่เราไม่ต้องไปดูจุด swing high swing low เพื่อรอ breakout ของ เอ็ม หนึ่ง แต่เราดู high กับ low ของแท่ง price action ได้เลยนะครับ อย่างเช่นไหลลงนะครับไหลลงเกิดเป็น bearish candle คือแท่งนี้นะครับแท่งที่ สิบโมงห้าสิบห้านาทีนะครับก็ตีเส้นไว้ที่ low ของแท่งนะครับก็เป็นแนวรับทีนี้เราไปรอแท่ง เอ็ม หนึ่ง นาทีเพื่อรอ breakout นะครับเห็นได้ชัดว่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยไม่มีแท่งไหน breakout ที่ low ของแท่ง price action เอ็ม ห้า เลยนะครับก็ไม่ได้เข้านะครับพอไม่ได้เข้าปุ๊บมันเกิดแท่งพักตัวแล้วเกิดเป็น bullish candle อีกรอบหนึ่งคือแท่งนี้นะครับแท่งช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะครับก็ไปตีไว้ที่ high นะครับ high ของแท่งแล้วมารอแท่ง เอ็ม หนึ่ง นาที breakout นะครับคือแท่งนี้นะแล้วก็ เข้า buy นะครับ stop loss ก็จุดต่ำสุดหรือ swing low ก่อนหน้าของ เอ็ม หนึ่ง นาทีนะครับก็รอเป้าหมายไว้ที่ หนึ่งต่อสอง อาร์ นะครับได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับถ้ามันไม่ถึงนะ